กกพ.ขานรับนโยบายกระทรวงพลังงานค่ะส่งสัญญาณตรึงค่าไฟงวดแรกปี 2569 ในระดับเดียวกันกับงวดปัจจุบันนะคะที่ 3.94 บาทต่อหน่วย นายพูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาราคาเชื้อเพลิงต้นทุนการผลิตไฟฟ้าการคืนหนี้ให้กับบมจ.ปตท.ที่รับภาระค่าก๊าซธรรมชาติ 15,000 ล้านบาทและการคืนหนี้ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ยังเหลือหนี้อยู่ 66,000 ล้านบาทโดยต้องประมวลข้อมูลทั้งหมดให้รอบด้านมาประกอบการพิจารณาค่าไฟฟ้างวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี 2569 ซึ่งเบื้องต้นมีความเป็นไปได้ค่ะที่จะตรึงค่าไฟงวดใหม่ในระดับเดียวกับงวดปัจจุบันที่ 3.94 บาทต่อหน่วยตามนโยบาย Quick Big Win ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่มุ่งลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้ประชาชนเป็นลำดับแรกส่วนจะลดลงกว่านี้ได้หรือไม่ต้องพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่แนวโน้มค่าไฟอาจจะไม่สูงก็เพราะว่าปกติช่วงปลายปีของทุกปีที่เข้าสู่ฤดูหนาวประเทศทางฝั่งตะวันตกอย่างเช่นสหภาพยุโรปมีความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติจำนวนมากแต่ปีนี้ประเทศผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติเร่งผลิตก๊าซเพิ่มขึ้นทำให้เกิดความสมดุลของปริมาณผลผลิตก๊าซธรรมชาติกับความต้องการใช้ทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกไม่ได้ขยับแรงเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะ